ตอนเย็นนี้จะทำน้ำเงี้ยวนะครับให้กับคนไทยทานนะครับทุกคนทุกคนเชียร์สาวๆคาราฟาติสครับ Work and Holiday ทุกคนนะครับแล้วครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม นี่ น้ำเงี้ยวนะครับเดี๋ยวจะถามทุกคนนะครับว่าที่ผมทำอร่อยหรือเปล่านะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นออสเตรเลียทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกับช่อง Porplew นะครับผมวัยรุ่นออสเตรเลียนะครับก็วันนี้นะครับผมเป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์อีกแล้วนะครับที่เราจะมาทำ vlog กันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะทำอ่า one day vlog นะครับผม in Shepparton นะครับผมหลายๆคนนะครับก็ยังไม่เคยมาเชปตันนะครับผมเดี๋ยวก็วันนี้นะครับผมก็จะทำ one day vlog นะครับผมก็คือการใช้ชีวิตทั่วไปนะครับที่เมืองเชปตันนะครับผมตื่นเช้ามาไปไหนไปทำอะไรนะผมก็วันนี้ก็คือทั้งวันเลยนะครับทุกคนจะเจอกับผมนะครับผมอันนี้คือเพิ่งตื่นนอนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวหา coffee กินนะผมตอนนี้อยู่ที่บ้านเช่านะครับผมบ้านหลังหนึ่งนะครับผมของคุณแม่คนไทยนะผมก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณหนึ่ง week นะครับทุกคนนี่ครับผมมื้อเช้าวันแรกของผมนะครับก็ตอนนี้กำลังจะกินกาแฟนะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีนัดนะผมก็ไปทานข้าวกับเพื่อนข้างนอกนะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับผมสำหรับ one day vlog ของผมนะก็กาแฟที่ผมใช้นะครับทุกคนก็จะเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ sugar free นะครับผมก็ไม่มีน้ำตาลนะผมมีน้ำตาลนิดนึงก็เขาบอก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคาราเมลลาเต้ก็เอาใส่แก้วแบบนี้อันนี้เป็นกาแฟที่ผมใช้ไปทำงานด้วยทุกวันนะครับผมก็อันนี้ Euro Cake นะครับผมก็ซื้อจากร้านเอเชียนะครับแล้วก็ soy milk นะครับผมก็เป็นน้ำนมถั่วเหลืองแล้วกันก็แบบ light นะผมก็สูตรอะไรสูตรน้ำตาลน้อยปะหวานน้อยอะไรประมาณนี้ก็เมื่อกี้ทำน้ำร้อนเสร็จแล้วนะครับที่ออสเตรเลียทุกคนก็จะมีกาน้ำแบบนี้นะครับทุกคนนี่เป็นกาน้ำไฟฟ้านะครับผมจะง่ายแล้วก็สะดวกมากครับก็เติมน้ำร้อนเข้าไป ผมจะไม่เติมเยอะนะครับทุกคนเพื่อเอาให้แค่กาแฟละลายนะครับ จริงๆตอนนี้คือช่วงเช้าไม่ค่อยได้ทำอาหารครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทานกับเพื่อนนะครับทุกคน ก็เลยจะกินแค่นิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ soy milk นะครับทุกคน เพื่อสุขภาพนะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนที่ฟาร์มนะครับผมก็เก็บชั่วโมงครบเนาะเดี๋ยวก็อยากไปทานข้าวกับเขานะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไม่ได้ทำฟาร์มที่นี่ต่อแล้วนะครับทุกคนกินแค่ยูโรไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปโอ้สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะออกไปหาอะไรกินนะครับทุกคนอากาศแบบนี้คือทุกคนหลายๆคนอาจจะคิดว่าร้อนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ครับทุกคนเย็นแบบเย็นมากนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ว่างๆนะครับจะพาทุกคนไปดูเมืองด้วยนะครับไปซื้อของนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นนี้จะทำน้ำเงี้ยวนะครับให้กับคนไทยทานนะครับทุกคนเพราะว่าก็ MasterChef Thailand คนถัดไปก็คือผมเนี่ยแหละครับอุ้ยไปไป หยอกนะครับเพราะว่าไม่ได้กลับไทยนะอยากไปลงเหมือนกัน เดี๋ยวดูครับว่าจะทำอาหารเป็นยังไงนะครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของที่โคลส์นะผม บ้านผมอยู่ไม่ไกลจากซูเปอร์มาร์เก็ตเท่าไหร่นะครับลืมถ่ายเมื่อกี้ไปกินข้าวที่ร้านอาหารเวียดนามมานะผมตอนนี้ก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสรุปแล้วมากับเพื่อนนะครับทุกคนแต่ว่าเพื่อนเดี๋ยวจะมาตอนเย็นอีกทีนึงนะครับนี่ครับผมของที่ผมได้นะครับก็จริงๆอ่ะจะบอกว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับที่บ้านแม่ผมนะครับก็มีหมดทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับการทำน้ำเงี้ยวนะครับผมวันนี้ก็ผมจะทำน้ำเงี้ยวกินนะก็ให้เพื่อนๆมาทานนะที่ผมซื้อตอนนี้ก็คือจะมีตัวหมูนะครับผม pork rib แล้วก็มีตัวเลือดเป็ดครับที่นี่จะไม่มีเลือดไก่ครับจะใช้เลือดเป็ดเอาก็อีกอันนึงก็เป็น กระเทียมนะครับผมสวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้คือกำลังจะทำน้ำเงี้ยวนะครับนี่อุปกรณ์ของเรานะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีน้ำเงี้ยวแล้วนะครับผมก็ใช้เป็นพริกแกงของอันนี้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องตำเพิ่มนะครับเพราะว่าวันนี้เราทำเยอะนะครับผมก็ประมาณสองหม้อหม้อนี้แล้วก็หม้อนี้ครับอันนี้คุณแม่ของผมเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่พานะครับเดี๋ยวนี้จะเป็นผู้ช่วยของเรานะครับผม
ค่ะน่ารัก
นี่อุปกรณ์ของเราก็เออวัตถุดิบนะครับผมก็มีดอกงิ้วอบแห้งครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าที่ออสเตรเลียจะไม่มีดอกงิ้วนะครับผมก็มีหมดเลยแล้วก็นี่เป็นพริกแห้งครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นเส้นขนมจีนนะครับเส้นขนมจีนที่นี่จะไม่ใช่เส้นสดนะครับก็จะเป็นเส้นแห้งแบบนี้แล้วก็เอาไปต้มเอานะครับนี่อันนี้ ถั่วเน่าก็มีนะครับผมเดี๋ยวก็จะตำไปด้วยนะครับเพราะว่าพริกแค่นี้อาจจะไม่พอสำหรับสองหม้อนะครับเพราะว่าคนประมาณสิบคนนั่นแหละมั้งครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้มาครับเดี๋ยวก็เอาไปฝากเพื่อนพรุ่งนี้ตอนทำงานด้วยครับนี่อันนี้หม้อนี้กับหม้อนี้นะครับก่อนที่จะต้มนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาต้มน้ำร้อนก็เลยแบบต้มน้ำร้อนแล้วก็ เทใส่แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับผมเป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะครับทุกคนนี่ได้มาก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าอาจจะต้องตำเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไม่พอนะครับ กลัวว่าเครื่องมันจะไม่เข้มข้นนะผมสูตรนะครับผมพริกน้ำเงี้ยวที่ออสเตรเลียนะครับก็ไม่ตายตัวทุกคนเพราะว่าบางทีของบางอย่างก็อาจจะหาไม่ได้นะครับก็ใส่พริกแห้งไปครับอาจจะไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่ากลัวบางคนกิน กินเผ็ดไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็เป็นหอมแดงครับ หอมแดงแบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วก็กระเทียมนะครับ อาจจะเยอะไปนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับผมต้องมีกะปินะครับผมบางทีที่ออสเตรเลียอาจจะหายากนิดนึงนะครับก็ถ้าไม่มีก็ก็ซื้อเป็นแบบน้ำพริกสำเร็จรูปแบบนี้เอาก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็ใส่นิดนึงครับ ถ้าใส่เยอะ เดี๋ยวอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับน้ำเงี้ยวของจริงครับที่ภาคเหนือเขาจะใส่อันนี้ครับผมเป็นถั่วเน่าแผ่นนะครับทุกคนก็ใส่สักแผ่นหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะมีกลิ่นนิดนึงนะครับไม่เป็นไร จริงๆต้องใส่พวกรากผักชีไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตำผสมรวมกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผสมกับพริกที่สำเร็จรูปก็น่าจะโอเคนะครับผม ส้มตำต้องมาแล้วไหม ที่ออสเตรเลียมันอาจจะไม่ได้มีทุกอย่างเหมือนที่ไทยนะครับกะปิอาจจะไม่อร่อยนะหอมแดงอาจจะไม่เหมือนที่ไทยนะผมกระเทียมอาจจะเป็นกระเทียมจีนที่แบบอันใหญ่ๆนะครับทุกคน ก็ประยุกต์เอานะครับทุกคน ประมาณห้านาทีแล้วนะครับยังไม่เสร็จคือตอนนี้ต้องต้มน้ำรอแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่หม้อมันจะไม่ใช่หม้อเตาแก๊สทุกคนจะเป็นหม้อไฟฟ้าครับแล้วก็เวลาเวลาตั้งต้มน้ำอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต้มสุกนะครับผมก็มันจะเดือดช้ามากนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นตีนไก่นะครับทุกคนนี่ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าที่ออสเตรเลียจะไม่มีตีนไก่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตล้างตีนไก่ก่อนนะครับ ล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาใส่กระทะเลยครับเพราะว่า หม้อไม่เพียงพอทุกคนคือตีนไก่เยอะมากนะครับ ตอนเอามานี่คือตีนไก่ยังไม่ได้ตัดเล็บนะครับ เมื่อกี้แม่ก็ ตัดเล็บแล้วก็หั่นให้มันเล็กลงให้นะครับผม ก็ไม่ได้ทำเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่ไปครึ่งนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราทำทีละครึ่งนะครับ แล้วก็เอาน้ำพริกที่เราตำใส่เพิ่มนะครับอันนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะทำเองนะถ้าอยากให้มันละเอียดนะครับก็ต้องปั่น ก็พักก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาอันที่เราผัดตรงนี้เข้าไปใส่ในหม้ออีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้กลิ่นหอมมากครับผม กลิ่นหอมมากนะครับ มันต้องอร่อยแน่นอนครับทุกคน นี่ครับตอนนี้เราก็ต้มเรื่อยๆครับผมก็หน้าตาซุปก็จะเป็นแบบนี้ครับ น้ำเงี้ยวนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์กันต่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเลือดเป็ดนะครับผม duck blood นะครับผมเพราะว่าจะไม่มีเลือดไก่นะครับที่นี่ก็คือจะใช้เป็น เลือดเป็ดแทนครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นหมูบดครับหมูบดที่ออสเตรเลียนะครับทุกคนมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับเวลาใช้คือ อ่าเวลาถ้าต้มไปมันจะเป็นแบบเส้นๆนะครับทุกคนคือเราก็ต้องเอาช้อนเนี่ย บดบดบดเพื่อที่จะให้มันเป็นหมูบดกลมๆคล้ายๆกับที่ไทยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมของกันต่อนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องเตรียมของนานครับแล้วก็ทำคนเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆเพื่อนก็จะมานะครับแต่ว่า เดี๋ยวก็ตอนนี้ยังไม่มานะครับเดี๋ยวขอทำก่อนนะ เดี๋ยวกำลังจะทำกระเทียมเจียวนะครับผมก็ มีทั้งกระเทียมครับแล้วก็หอมแดงด้วยนะครับ อุ้ยน้ำมันยังไม่ร้อนเลยครับ กระเทียมยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวก็ระหว่างผัดนะครับผมเราก็จะใส่ดอกเงี้ยวไปด้วยนะครับผม เพื่อที่จะให้มันสุกนะครับ ใส่เข้าไป สุดยอดครับ มันชีด แซ่บแน่นอนครับ ถ้ากระเทียมเจียวเสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะปรุงนะครับผม ก็ตอนนี้ กระเทียมเจียวยังไม่เสร็จนะครับทุกคน เพราะว่าต้องใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าระหว่างนี้นะครับเราก็จะใส่มะเขือเทศเข้าไปได้เลยครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะครับทุกคน จริงก็ปรุงก่อนได้นะครับแต่ว่าผมอยากต้ม พวกไก่ให้มันเปื่อยก่อนนะครับทุกคน นะครับผมก็จะใส่เป็นตัวเลือดเป็ดนะครับทุกคนที่ออสเตรเลียเป็นเลือดเป็ดครับ จะไม่มีเลือดไก่นะครับ ก็ใส่เข้าไปจริงๆอาจจะอาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเนาะหลังจากนั้นก็คนอีกครับแล้วก็ รอให้กระเทียมเจียวสุกอีกครับแล้วครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม น้ำเงี้ยวนะครับนี่สองหม้อเลยครับวันนี้ ว้าว นี่ครับผมตอนนี้โต๊ะก็พร้อมแล้วนะครับแต่ว่า แต่ว่า น้ำขนมจีนยังไม่พร้อมนะครับนี่ทีมงานของเรา
มาถ่ายคนจับขนมจีนดิ
อันนี้วิธีการจับขนมจีนนะครับผม
รุ่นใหม่ ไม่ใช่รุ่นเก่า
จาก สาวเจียงใหม่นะครับ <laughs> นี่ขนมจีนที่ออสเตรเลียก็จะเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเครื่องไข่ต้มอัตโนมัตินะครับผมไม่เคยเห็นครับ ต้มทีนี่คือสิบสองฟอง
ดีมาก
มันเป็นยางมะตูมนะครับ
อ่ายางมะตูมถ้ามันดีดแล้วต้องรีบเอาออกถ้ามันนานมันจะไม่เป็นยางมะตูม
นี่ครับผม น้ำเงี้ยวของเรา ไก่นี่คือ เปื่อยมากครับ
ยุ่ยในปาก
ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอสมาชิกมาเพิ่มนะครับเพราะว่าบ้านอีกหลังนึงนะครับเขาก็จะทำเป็นแกงเขียวหวานครับมาแชร์กันนะครับผมจะบอกว่าเมื่อกี้นะครับตอนทำกระเทียมเจียวนะครับ ตำกระเทียมไม่แหลกนะผมทำให้มันมันไม่กรอบแล้วก็สุกช้านะครับนี่ก็เลยอ่าไปซื้อกระเทียมเจียวมานะครับทุกคนเพราะว่ากลัวไม่ทันกลัวเพื่อนจะมาแล้วไม่ได้กินกระเทียมเจียวนะครับก็เลยซื้อเอาละกันครับเดี๋ยวรอบหน้าแก้ตัวใหม่นะครับ
ก็เลยปกติ แต่เสาร์ที่แล้วเลิกบ่าย
ว้าวทุกคนเชียร์สาวๆคาราฟาติสครับ Work and Holiday ทุกคนนะครับผม
คนเทหน่อย
ฮัลโหล เฮ้ วันนี้ก็คือมาปาร์ตี้ที่บ้านผมนะครับเพราะว่าทำ น้ำเงี้ยวแล้วก็แกงเขียวหวานมามากินด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามทุกคนนะครับว่าที่ผมทำอร่อยหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ครับผม
คนจองมากินแกงเขียวหวานเลย
เสร็จแล้วมีแต่ตีนไก่นะครับผมอร่อยมากแน่นอนนะครับผมดูไก่เปื่อยมากครับ
ลุยในปากเลยไก่
อืมมีคนแอบดู อืม เดี๋ยวคุณดูกันนะครับว่าคลิปหน้านะครับผม จะมาทำเมนูอะไรอีกนะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้ชมกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับปาร์ตี้ที่บ้านของผมนะผมเดี๋ยวก็อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ติดตามได้ที่ช่อง Porplew นะครับใน YouTube นะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนขออนุญาตไปทานก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ครับเฮ้ บ๊ายบายครับ